ประเทศ ฝรั่งเศส ทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวด nationalities and countries. Let's go. ประเทศ อิตาลี
Italy.
โอเค Italy สัญชาติญี่ปุ่น
Japanese.
Good job. ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ Yes.
สิงคโปร์
Good job. ประเทศมาเลเซีย
มาเลเซีย
โอเค มาเลเซีย ประเทศจีน
China.
Good job. สัญชาติเกาหลี
Korea.
Korean. Well done. ประเทศ ฝรั่งเศส
French.
France. Good job. ประเทศ บราซิล
Brazil.
Brazil. Good job. สัญชาติ อังกฤษ สัญชาติอังกฤษ
English.
English. Good job. และสุดท้าย สุดท้าย สัญชาติเม็กซิโก
Mexican.
Good job. โอเค.